อันนี้คือ มันแล้วแต่ช่วงอะค่ะว่าเราตอนนั้นเราเรียนอะไรอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราเรียนประถมอยู่อย่างเงี้ยวิชาที่ชอบกับไม่ชอบมันก็จะไม่เหมือนกันมันก็เหมือนกับเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็อาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปเนาะแต่ว่าวิชาที่เป็นเบสหลักที่ชอบมาเลยก็คือเลขนั่นแหละเพราะว่า เหมือน มันเป็นวิชาที่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นวิชาที่เราสัมผัสมันมากที่สุดก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เราคิดเลขออกข้อหนึ่งอะคิดโจทย์ออกข้อหนึ่งมันสนุกเนาะมันสนุกมากเลยแล้วก็เหมือนทำให้เราอยากจะแบบทำมันต่อไปเรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่าคิดว่าเป็นวิชาที่ชอบวิชาหนึ่ง แต่ว่าตอนม.ปลายเนี่ยก็คือเรียนชีวะเราก็รู้สึกชอบเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนมันทำให้เราเห็นขั้นตอนแล้วก็เหตุผลอะว่าการที่จะเกิดลักษณะอย่างเงี้ยมันก็ต้อง มีอะไรที่ทำให้มันเกิดสิ่งนั้นอะซึ่งเขาก็จะเรียกว่าเหมือนเป็น mechanism ต่างๆหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรกลไกที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นอะรู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่มันมีเหตุผลจังเลยแล้วก็ทำให้เหมือนเราอยากรู้ไปเรื่อยๆแล้วเหตุผล หลักการที่ใช้ในการคิดอันเนี้ยก็ช่วยให้เราไปตอบคำถามอีก สิ่งหนึ่งได้เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าชีวะก็เป็นวิชาที่ พี่สนใจตอนม.ปลายนั่นเอง ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการที่ว่าชอบชีวะก็เลยจริงๆก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากเรียนหมอด้วยประมาณนี้ ส่วนวิชาที่ไม่ถนัดมันก็มีหลายวิชานะแต่ว่า มันมีหลายแบบอะคือเราไม่ถนัด แต่เราก็อาจจะทำได้ดีมันก็เป็นไปได้นะหรือว่าเราไม่ถนัด แล้วเราก็แบบไม่ไหวไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราต้องใช้ความพยายามมากเราถึงจะทำมันได้ดี เดี๋ยวจะลองพูดอันที่ไม่ถนัดแบบไม่ไหวเลยก็คือ ตอนม.ปลายอะได้เรียนประมาณแบบเขียนโค้ดแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ <laughs> มันเป็นวิชาที่ ให้เรียนต่อด้านนี้คือไม่ไหวบางคนแบบเห็นเพื่อนไปเรียนแนววิศวะคอมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบทางนั้นไม่ได้แน่นอนไม่รอดอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือ จะว่าเป็นวิชาเขียนโค้ดวิชาคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยก็ได้ที่ไม่ถนัด แต่ว่าวิชาที่ รู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการที่จะทำให้ได้ดีก็คือวิชาภาษาอังกฤษเลยแบบว่าตอน ม.ปลายอีกนั่นแหละที่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนเป็นคล้ายๆกับอุปสรรคอย่างนึงตลอดเวลาแต่ว่า เราก็ไม่ใช่ว่าเราทำมันได้ไม่ดีนะก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำได้ดีแต่ว่าเหมือนต้องใช้ความพยายามอย่างหนักมากในการที่จะทำมันให้ได้ดี ก็ประมาณนี้ค่ะวิชาที่ถนัดกับไม่ถนัด พละอันนี้ก็คือ พวกพละใช่ไหมคะ จริงๆถือว่าเป็นคนที่เรียกว่าสมรรถภาพทางกายดีมันจะมีทดสอบสมรรถภาพเช่นแบบความอ่อนตัววิ่ง800เมตรอะไรอย่างเงี้ยซิทอัพเราอะทำได้ดีหมดเลย <laughs> แต่ว่าเราจะเป็นคนที่เล่นกีฬากับคนอื่นไม่เก่งค่ะก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไม่มี coordination กับคนอื่นในการที่จะแบบรับส่งลูกหรือว่า เล่นบาสเล่นวอลเลย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะไหวค่ะแต่ว่าสมรรถภาพทางกายแบบวิ่งวิ่งคนเดียวซิทอัพคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยโอเค ไม่ค่อยชอบไปออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาเท่าไหร่ แต่ว่าตอนม.ปลายก็คือเข้าฟิตเนสตลอด เหมือนแบบไป cardio ไปวิ่งลู่ไปปั่นจักรยานอะไรเงี้ย ก็คือทำจนเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ